ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในแมปที่มีชื่อว่า Hunting Zombie นั่นเอง ซึ่งเป็นแมปที่เปิดใหม่เมื่อไม่กี่วันมานี้ คืออยากจะบอกว่า บั๊กค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควร ก็แบบเพิ่งเปิดอะก็บั๊กก็อาจจะเยอะนิดหน่อย แล้ววันนี้ก็จะมาแบบว่ารีวิวคร่าวๆว่ามีอะไรบ้าง เหมือนเอ่อ perk ของอาวุธอะไรประมาณนั้น ซึ่งเราสามารถที่จะเอาแร่ เขาเรียกว่าแร่หรือเปล่า แร่ฟ้าๆเนี่ยมาสุ่มได้นะ อืม ก็สุ่ม นี่เลย มีโอกาส drop ซึ่งก็ไม่รู้ว่า อันไหนมันดีเนาะก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่อันดีสุดก็น่าจะเป็นสีม่วง นี่ก็น่าจะเป็นแบบพวกฉายาเนาะ เป็นฉายา ต่อมาก็จะเป็นภารกิจ มันจะมี quest หรือภารกิจด้วย ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไร แต่ว่า มันมีแบบเปลี่ยนฉายาอยู่ นี่กดข้างล่างมันจะมีแบบแล้วก็สามารถเปลี่ยนฉายาได้ แล้วก็ส่วนต่อมาก็จะเป็นร้านค้า ซึ่งมันเป็นร้านค้าที่เราสุ่มสัตว์เลี้ยงเนาะ นี่เราก็จะได้แบบนี้เลย มีสัตว์แบบเดินตามเนาะ แบบช่วยเก็บเหรียญเก็บเลือดอะไรพวกนี้ละมั้ง ที่พี่เห็นนะเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอาวุธ ซึ่งเราไม่ต้องมาตรงนี้ก็ได้ เรากดตรงอาวุธหรือตัว J ก็มันก็ขึ้นมาให้แล้ว ก็จะมีพวกสุ่มอาวุธอะไรพวกนี้ ซึ่งแบบนี้ก็เราสามารถซื้อช่องได้นะ อันนี้ก็ถือว่าดีเนาะ ไม่เหมือนแบบอื่นที่แบบ เออไม่สามารถซื้อได้ ต้องเติมอย่างเดียว ส่วนต่อมาก็น่าจะเป็นเหมือน เหมือนอาชีพหรือไม่ก็ ยังไงอะ แบบพลังเสริมอะอะไรพวกเนี้ย อืม ก็พี่ก็สุ่มได้แวมไพร์มาก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง อันนี้ก็จะเป็นการแบบเข้าไปเล่นเนาะ แบบไปฟันซอมบี้แล้ว เดี๋ยวจะเล่นให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ
Slay all.